โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Toeygollics นะครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือนเช่นเคยเหมือนตอนเดิมที่เราเล่นนะครับทุกคนครับเออก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับจะถือว่าเป็นอันบุญมือของ เอ่อพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา ลุยในเกมดีกว่านะทุกคนเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เฮ้ยอันนี้ระเบิดได้อยู่นะชิวๆนะครับผมก็ไม่ใช่คนซีเรียสอะไรนะฝีมือก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับไม่ใช่นักแข่งไม่ใช่อะไรนะแต่ผมมีใจรักในเกมนะครับเออก็ ประมาณนั้นนะมีใจอยากทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ request มาเลยนะทุกคนเล่นได้ทุกเกมนะ เออก็ request มาได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ request มาได้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะโอเคได้เกาะสามอ่ะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราอยู่คนละที่กับเรานะเออ เพื่อนเราอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> หมายถึงอยู่ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวหาตังค์เยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อปืนกันนะทุกคน เพราะว่าร้านค้าอยู่ข้างหน้านะครับเออ ผมว่าผมจะเล่นอักเหมือนเดิมนะแม่งอักสุดจัดเลยอะคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะไปดูได้เลยนะครับทุกคน อักคลิปที่แล้วแม่งสุดจริงนะ แบบยิงแบบโคตรนิ่งอะทุกคนแล้วแบบโอ้โหผมว่าผมเข้ามือกว่า เอ็ม โฟร์ อยู่นะเพราะว่า เอ็ม โฟร์ มันเป็นปืนที่แบบ <coughs> เอ่อ นิ่งเฉยๆอะแต่ว่าความไม่ใช่นิ่งดิมันสมดุลอะเออถ้าพูดง่ายๆก็คือสมดุลนะครับเออผมอาจจะพูดผิดไปนะ พูดง่ายๆคือนั่นแหละครับตามที่ผมบอกนะทุกคน บ้านนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครมานะ ปืนอะไรเนี่ย หาเกาะไว้เยอะนะครับทุกคนเออ ไม่ต้องรีบนะถ้ามีคนก็ยิงแค่นั้นแหละทุกคน เฮ้ยมันแตกต่างยังไงอะ อันไหนดีกว่ากันเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ดิอ้าวโอเคเกาะนี้แล้วกัน แตกต่างกันยังไงผมก็ไม่รู้นะ เอองงเหมือนกัน โอเคได้ตังมาพอสมควรนะครับ หาตังก่อนนะเออแต่ตังไม่มีนะครับไปซื้อของ โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปร้านค้าดีกว่านะครับตอนนี้เพื่อนเราอยู่ที่ร้านค้านะเบอร์สี่นะครับ เกาะมีเก้านะตอนนี้โอเคมากๆเลยอะ แต่ใจนึงก็อยากเล่นสกานะแต่ผมว่าผมเล่นอาร์คเลย อ๋อแทนนะครับ โอเคแล้วกระสุนลูกซองนะเก็บมาเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องซื้ออยู่ดีนะลูกซอง ปืนประจำตัวนะ ไปไงวะเนี่ย โอเค
Enemy soldier incoming.
ได้ลูกซองแล้วนะ อัก โอเค ได้นะครับ โอ้โห ไป ลุยนะครับทุกคน ของครบอะไรครบแล้วนะ โอเค กระสุนก็สองร้อยโอเคเหลือๆนะครับ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะ ตอนนี้เรามาในอีกร้านค้าหนึ่งนะทุกคน
Your team is in the safe zone.
เออ เราอยู่ในอีกหนึ่งร้านค้านะ โอเค กระสุนลูกซองไม่มีเลยอะ รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ หาเพื่อนดีกว่านะ Hello my friend ไม่มีใครตอบเลยอะโอ้เสียใจ นี่มัน เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงอะ
Get down! Enemy sniper here!
โอ้โหมีคนยิงครับ โห มันสไนนะทุกคน
Friendly airstrike in the A O.
โดน ไปดีกว่า ต้องอ้อมนะครับ เพื่อนเราอยู่คนละที่เลยอะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ น่าจะเล่นง่ายกว่านะ เออ โอเค ได้เงินมานะครับ เมื่อกี้อีกตัวมันอยู่ไหนอะ เจ็บ เนี่ยความนิ่งของมันอะคือแบบนิ่งจริงนะ โห สไนหมดเลยอะทุกคน เล่นยากนะ ระยะ ระยะนี้นะครับ เออ เล่นยาก เล่นยากนะครับ เสียกระสุนเปล่านะ เพื่อนเราก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ โอ้โห
Loadout drop headed your way.
ไม่ได้หรอ ถ้าวัดอะ
Our U A V is orbiting the area.
หืม เล่นซัดแบบ ผมโมโหละ
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เฮ้ย โอ้โห อ๋อ บอทนะครับ น่าจะเป็นบอทนะทุกคน เรา ดักมันได้นะ
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
โห แล้วใครจะไปเห็นเนี่ยเพื่อน กดภารกิจก่อนนะ
Friendly U A V online.
โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน ไปดีกว่านะ
Moving here. Moving here.
โห มันเห็นแล้วนะ เสียงเลยอะทุกคน โอ้โห
Fire sale's over.
ไม่ไหวว่ะลองวัดหลายรอบแล้ว เฮ้ยมาสไนครับเล่นยากครับทุกคนไม่น่าฝืนเล่นเลยนะเมื่อกี้เสียเลือดเปล่าเลย ฝืนเล่นไปโคตรแย่เลยทุกคน เออขอฟาร์มของอะไรก่อนนะ ของไม่มีเล่นไม่ได้นะ ถ้าเราฝืนเล่นอ่ะเราแบบโอ้โหลำบากนะครับหมายถึงท้ายเกมอ่ะทุกคนลำบากจริงนะ เออ เดี๋ยวไปหาเพื่อนดีกว่านะอยู่ข้างบน ตอนนี้เพื่อนเราอยู่อีกหลังนะครับ ก่อนเหลือหกทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเหลือเจ็ดได้อยู่กระสุนมีโอเค เก็บ ไปบ้านหลังนู้นดีกว่า
You've got gas moving in. The gas is starting to split. Stay sharp down there.
โอเคได้เกาะนะครับโอเค เดี๋ยวลองใช้เกาะนี้นะ ต่างกันไงอะทุกคน ลองใช้เฮ้ยอ่ะอันนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยเป็นเกาะเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับ
Advise you head to the safe zone now.
ตอนนี้ เหลือสี่สิบสี่ คนครับ
You have a lot of ground to cover.
มีมีตี้หนึ่งนะ
Your squad mate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
มันแตกปะเนี่ย เจ็บ ช่วยเพื่อนนะ มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
Easy. It's not your time yet.
Squad mate has been cleared for redeployment.
โอเคเพื่อนชุบได้นะ มาจะเงียบๆหน่อยนะทุกคนขอใช้สมาธิหน่อยครับ
Friendly U A V on station. Eyes up! The sector's hot. Enemy dropping into the A O.
เฮ้ยข้างบนมีเหรอ ตาย หมดยัง
Moving here.
ตาย หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ เพื่อนตายนะครับ
You've got gas inbound.
แต่เกิดใหม่ได้นะทุกคน
Safe zone relocated.
โอเค ได้อยู่ เพื่อนเราปล่อยอะไรอ่ะ อืม ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะตี้อ่ะ เฮ้ยดีนะเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ เกิดได้นะ โอเค เดี๋ยวเกือบไม่รอดนะเมื่อกี้เออ เห็นตี้หนึ่งนะครับ
Moving.
ตีหนึ่งเพื่อนตีหนึ่ง
Gas is inbound.
Visual, one enemy.
โอ้โห
Effective fire.
The safe zone is far from your location.
ไม่ได้ว่ะมุมนี้แพ้ว่ะทุกคน
Advise you get moving.
แพ้นะเนี่ย มุมเนี้ย มีไหมเนี่ยข้างๆอ่ะ เฮ้ย หลัง หลัง หลังเข้า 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 หลังเข้าเพื่อน หลังเข้า
Gas is closing. Get to the new safe zone.
ช่วยหน่อย ช่วย หน่อย
Be advised, the gas is merging.
ช่วยหน่อยเพื่อน
Contact. Friendly U A V overhead.
ระเบิด
Let's get you back in action.
อ๋อ มันคือเกาะชุบเร็วทุกคน
Now it's a ghost town.
เฮ้ย
You've got a loadout drop inbound.
เกือบตาย โดนยิงจากฝั่งไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตึงจัด โอ้โห กี่ตัววะน่ะตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นบอทด้วยนะ เดี๋ยวซวยนะครับ ไปก่อนดีกว่านะ มันลงมาแล้วนะ ไอ้พวกนั้นอะ
Hostile U A V in this sector.
กำลังลงมาแล้วแหละ ผมว่า
Armor here!
Gas is closing in. The gas is merging. Expect contact.
โอเค เกาะเต็มแล้วนะ
You made the top twenty-five.
มันจะบวกเลยเหรอเพื่อน
Nicely done. You're far from the safe zone. Advise you start moving. We have a loadout drop here.
เฮ้ย มีตัวปะเนี่ย โอ้โหวงบีบแบบบีบมากเลยอะทุกคนลุ้นมากเลยอะ <coughs> นี่ไปนะครับ เพื่อนเป็นงานมากเลยนะตานี้นะ โอเค เป็นงานจัด โอ้โหวงบีบฝั่งนู้นนะทุกคน ตอนนี้ของเราพร้อมทุกอย่างนะครับ ยงยาอะไรก็ครบนะครับ โอเค
Ten remain. You're nearly done.
โหตรงนี้เล่นได้เลยอ่ะทุกคน ชิวๆนะตอนนี้เหลือสิบคนนะครับ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เจอตัวแล้วหนึ่ง
Gas is closing in.
ตอนนี้ผมให้ระเบิดไปแล้วนะ น่าจะเป็นระเบิดแถวนั้นนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะ เจ็บนะ ปาระเบิดไปครับ โดนนะ ล้มหรือเปล่าวะ ระเบิดลงนะครับ ไม่ตายว่ะ เจ็บ หลังเข้า โอ้โหแพ้ว่ะทุกคน
买点买点买点，多买点。
โอ้โห ที่อะไรอ่ะ ที่สองเหรอ เฮ้ย แชมป์ว่ะทุกคน โอ้โห แชมป์ ตึงจัด แชมป์ปะเนี่ย โอ้โห แชมป์ครับทุกคน โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เออ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน โอ้โห วันนี้แชมป์ตึงๆนะครับ เออ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ